ทีวีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดย AIA Universal Life กรมธรรม์ที่ยืดหยุ่นให้คุณปรับเปลี่ยนได้ทุกช่วงเวลาของชีวิต Mitsubishi Lancer EX ใหม่
เด็กๆที่หมู่บ้านตานาโคคูเป็นกังวลคือเรื่องอะไรกันหนอ
ได้ยินว่าเด็กๆที่นี่มีความกังวลใจอยู่เรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะเรื่องนาฬิกานะคะ ในห้องเรียนไม่มีนาฬิกา เราต้องอาศัยนาฬิกาตรงนู้น
นาฬิกา อ๋อ คุณสกามโตะครับ
ครับ
อยู่นี่ไงครับ
ไหนมองไม่เห็นครับ
ก็โน่นไงครับ
ไหนครับ
มีเรือนนี้แค่เรือนเดียวเอง
เล็กนิดเดียวเองอะ
โอ้ย
นาฬิกา
เด็กๆจะต้องวิ่งมาที่นี่ ต้องวิ่งขึ้นบันไดเพื่อที่จะไปดูเวลากันนะคะ
เพราะในห้องเรียนไม่มีนาฬิกา
実は教室には時計がなく、
พอคิดว่าใกล้จะหมดเวลาเรียน
先生がそろそろ終わりかなと思ったタイミングで、
จึงต้องส่งเด็กนักเรียนหนึ่งคน
一人の生徒に指示を出し、
วิ่งไปดูนาฬิกาที่มีอยู่เพียงเรือนเดียว
学校内に唯一ある時計のもとへと確認しに行かせます。
และหากเกินเวลามาแล้ว
そしてもし終了の時間が過ぎていたら、
เขาก็มีวิธีแจ้งให้ทุกห้องเรียนได้รู้กัน
こんな方法で全校生徒に知らせるのです。
และนี่ก็คือวิธีแจ้งให้ทุกคนได้รู้ว่า
なんと、授業の開始と終了のチャイムは手動。
หมดคาบเรียนแล้วนะคะ ด้วยการใช้หินตีถังแก๊สแทนสัญญาณบอกเวลา
担当の子供が鉄のボンベを石で叩くのです。
จากนั้นเด็กๆก็จะได้แยกย้ายกันกลับบ้านไป
これではさすがに授業時間がアバウトすぎ。
ภารกิจในวันนี้
そこで今回のミッションは
ที่นักจัดสวนญี่ปุ่นจัดสวนที่สามารถบอกเวลาได้ด้วยค่ะ
日本庭園職人が自動的になるチャイムを作る。
แชมเปี้ยนสคาโมโตจะใช้พื้นที่สวนตรงกลางระหว่างอาคารเรียน
今回は日本と田中村の文豪にお貸しして、チャイムを取り囲む日本庭園まで作ってしまうというチャンピオン坂本。作る場所は
จัดสวนเพื่อเป็นสัญญาณบอกเวลาตามธรรมชาติค่ะ เด็กๆจะได้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะ
この中庭です。
แชมเปี้ยนสคาโมโตนำลูกมือมาช่วยอีกสองคน
職人は助手を含めたこの3 人。
ที่นี่ไม่มีน้ำประปาครับ
水がないんですけど、
ผมเลยว่าจะทำสวนแห้ง
枯れ、枯れ、枯れ流れっていうか、
ให้เป็นรูปภูเขา แล้วก็
山から出た湧き水
มีรูปทะเลอยู่ด้านล่างเนี่ยครับ
が海に
คือจะผสมผสานกัน
広がるイメージで、
เป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นที่ใช้หินแล้วก็กรวดทราย
湧き水と海をちょっと
สื่อถึงความเป็นธรรมชาติ
縮小した自然を表した
คิดว่ามันน่าจะออกมาดูดีนะครับ
庭にしようかなと思ってますね。
ซากาโมโตะวางแผนเอาไว้ว่า
坂本が思い描いているのは、
จะจัดสวนคาเรซังซุยซึ่งหมายถึงสวนแห้ง
石のみで水の流れを表現する枯山水。
เป็นสวนญี่ปุ่นที่ไม่ต้องใช้น้ำ
水が貴重なこの村に、水を感じさせる日本庭園を作りたいのだという。
แต่ให้จินตนาการ สื่อเป็นภาพผืนน้ำได้อย่างงดงาม
แต่ทว่าเรากำหนดไว้ว่าสิ่งที่จะนำมาจัดสวนนั้น
その枯山水に欠かせない石をはじめ、ほとんどの道具や材料を
ส่วนใหญ่จะต้องหามาจากในพื้นที่นะคะ
現地で調達しなければいけません。
ซาคาโมโตะ
そんな中、
จะเลือกนำไม้ไผ่ที่ขนไปจากญี่ปุ่น
坂本が日本から唯一持ってきた材料が一本の竹。
มาใช้จัดสวนด้วย ภารกิจสุดท้าทายของแชมเปี้ยนซาคาโมโตะได้เริ่มขึ้นแล้ว
思われチャンピオン坂本の挑戦がスタート。早速、
และตอนนี้ก็ต้องไปหาก้อนหิน
枯山水に最も必要な石の調達に。
ซึ่งสำคัญที่สุดสำหรับสวนแบบแห้งนะคะ
สกามโตะครับ
จ๋า
ผมขอตามมาดูด้วยคนนะครับ
เชิญ
โอ้โห ที่นี่ก้อนหินเพียบเลยอะ
やってきたのはジャングルの中の干上がった川。
พวกเข้ามาที่แม่น้ำกลางป่าที่เหือดแห้งไปแล้ว เหลือแต่ก้อนหินเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
石が大量に転がってはいますが。
คือแต่ละก้อนเนี่ย สีมันไม่เหมือนกันครับ ขออธิบายหน่อยนะ คือเราจะเลือกเอาก้อนที่มีตะไคร่จับดีกว่านะเท่ดีอืม
โอเค
โอเคครับ โอเคครับโอเค
โอเค
โอเค
thank you
อ่ะ
พี่ครับเจ้าของที่หน้าตาจะโหดมากเลย
地主に許可をもらい、
หลังจากเจ้าของที่อนุญาตแล้วพวกเขาก็ต้องรีบเลือกหินที่ถูกใจ
使えそうな石を片っ端から選んでいきます。
และท่าทางคงจะเจอก้อนที่ถูกใจแล้วล่ะค่ะ
なかなかいい石が見つかった様子。
เดี๋ยวพอขับตรงไปข้างล่างนะ จะเจอก้อนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ
ครับพี่ครับครับ
現地の方にお願いして
ทีนี้ก็ต้องนำรถขุด
見つけた石を掘り起こしていきます。
มาขุดหินกลับไปที่โรงเรียน
まず選んだのは、
หินก้อนแรกที่เขาเลือกก็คือก้อนหินสีเข้มก้อนนี้นะคะ
苔がついた日本庭園向きの石。
ซึ่งมีน้ำหนักประมาณสองตันด้วยกันนะคะ
重さはおよそ2トン。
ค่อยๆนะตักขึ้นมา
เอาไปไหนพี่
เอาวางบนหัวกันเลยไหมเออ
โอ้โห พี่
ถามได้
ตายมันตาย
วางบนรถสิ ว่าแกนี่วางบนรถเลย
ครับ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 มาว่าเอาบรถมาบรถ
เออ
เหลือเกิน
ว้าถามได้วางตรงไหน เฮ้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  stop stop
ครับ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 
stop ระวัง
ระวัง
ว่าสับเพร่าจริงๆ
ว่าขอโทษครับพี่
ค่อยๆ
ค่อยวางนะ
เออเออเออระวังแตก ระวังแตก
ไอ้ แง่แง่อะไรแบบเนี้ย
อืม
อ๋อ
ค่อยๆ
อ๋อแตก
ตุ๊บตุ๊บ
สงสัยจะพึ่ง
แตก
ตุ๊บ
ไม่ได้แล้วล่ะ
เบา
ตุ๊บ
ค่ะ
เบาเฮ้ย
เฮ้ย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 ระวังโอ้โหยก้อนหินจ๋าเป็นไงจ้าเจ็บไหมอุ้ย
มานี่แล้ว มันเป็นหินครับพี่ สงสัยแตกครับพี่
นึกว่าแฟนฉัน
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่แฟน
แตกแง่แบบนี้ แตกไหมเนี่ย
もう任せていられない。
โอ้สงสัยพึ่งไม่ได้แล้ว
いても立ってもいられず、
ซาคาโมโตะจึงต้องพาลูกน้องไปลงมือเองนะคะ
坂本が動きます。
มา
これは
วิธีนี้เรียกว่าทามะคาเคะ
玉掛けと言われる石を吊り上げるときに使われるやり方。
คือการมัดก้อนหินทั้งก้อนก่อนจะยกก้อนหิน ปกติจะต้องใช้ลวดแบบพิเศษแต่ว่าครั้งนี้ต้องแก้ขัดด้วยการใช้โซ่ที่หาได้
通常は専用のワイヤーで吊るすのですが、現地にあるのは鎖のみ。ともすると
คราวนี้คงไม่เกิดอุบิเหตุแล้ว
大事故にも
โอเค
ล่ะค่ะ
なりかねません。
ครับ
โอเค
เอาขึ้นเลย ค่อยๆค่อยๆ
ที่รักจ้ะเบาๆนะจ๊ะ
แฟนเป็นหินได้ไง
ดีดีๆค่อยๆค่อยๆตั้งเอาละค่อยๆค่อยๆ
ดี ได้เข้มแข็ง
ฉันรักมากก้อนนี้
โอเคเดี๋ยว
แต่ก็ไปเหยียบทำไมแล้วพี่
โอ้โห
บอกรัก
ระวังลูกพี่ระวัง
แล้วก็ขนหินขึ้นรถเรียบร้อย
見事、無事に成功
ชาวบ้านที่นี่ถึงกับทึ่งไปเลยล่ะ
地元の人もびっくり。
อาริกาโต
พอกลับมาที่โรงเรียนก็ต้องรีบนำรถขุด
なんとか石を調達した後は、本来の予定なら午前中にやるはずだった
มาขุดดินเพื่อเตรียมพื้นที่จัดสวน
庭を掘り起こす作業に取り掛かります。
เอาละครับ รถมาถึงแล้วครับ รถขุดมาแล้วจะขุดแล้วนะครับ
ชัยโย
เฮ้ย
ชัยโย
อย่าอย่าอย่า แม่ดีใจ ทิมจึกเอาละครับ ขุดลงไปแล้วครับ
แต่ทว่าก็เจอกับเรื่องที่คาดไม่ถึง
ここで予想外の事態が。
เมื่อใต้ดิน
なんと地面の下は石ころだらけ。
มีแต่ก้อนหินทั้งนั้น
หินเพียบเลย หินเพียบเลย หินเล็กหินน้อย
庭作りにおいて小さい石は邪魔になるだけ。作業を進めるには
หินก้อนเล็กๆพวกนี้เป็นอุปสรรคในการจัดสวน ก่อนจะลงมือจัดสวน
すべて取り除かなければなりません。すると、
จึงต้องกำจัดออกให้หมดซะก่อนนะคะ ดังนั้นจึงต้องให้เด็กๆมาช่วยกันคนละไม้คนละมือละตอนนี้
子供たちが石ころを取り除く手伝いを買って出てくれた。
ก็ได้เด็กๆมาช่วยนะครับ โอ้โห
น่ารักจริง
อ้าวเร็วช่วยกันหน่อยเร็วค่ะ
สนุกใหญ่เลยนะจ๊ะ
เร็วค่ะเร็ว
ดูน่าสนุกนะ
ๆอืมใช่ช่วยได้เยอะเลยล่ะครับเนี่ยเด็กๆพวกนี้น่ารัก
ใช้เวลาเพียง 10 นาที
わずか10 分、子供たちのおかげであっという間に綺麗になりました。
เด็กๆก็ช่วยกันเก็บก้อนหินออกไปจนหมด เป็นอันว่าพ่อก็ใช้รถขุด
とはいえ、この日はショベルカーの遅れで
ขุดดินเตรียมพื้นที่
庭の整地と石を運んだだけで終了。
และขนหินจากในป่าเป็นที่เรียบร้อย